อ่าก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องมาบ่นสู่กันฟัง เอ่อเล่าสู่กันฟัง เอ่อสำหรับไอ้ วลีเอ่อสุดคลาสสิกพี่น้อง สำหรับไอ้ วลีที่ว่า เงินทองเอ่อเป็นของมายา ข้าวปลานี่แหละคือของจริงเพิ่นว่า <laughs> ก็ สำหรับวลีสำหรับวลีหรือว่าคำคำนี้นี่ผมคิดว่ามันก็ มันมันมันต้องดูที่มุมมองอะเนาะเออถ้าถ้าเราถ้าเรามองในมุมที่ว่า ใช้ในการดำเนินชีวิตเออหรือว่าปัจจัยสี่อะไรแบบเนี้ยเออถามว่า ไอ้เงินเนี่ยมันสำคัญไหมมันก็ไม่สำคัญนะเนาะเอออันนี้พูดถึงว่าถ้าเรามีปัจจัยสี่นะอันนี้พูดถึงในหลักของการดำเนินชีวิตที่บอกว่าทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันอยู่ได้เออทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันไม่ตายเนี่ยเออปัจจัยสี่เออมันไม่มีเงินมันก็มันก็อยู่ได้แม่นบ่เออมีข้าว มีข้าวมีอาหารเอ้ยมีอะไรนะ มีอาหารเครื่องนุ่งห่มเอ่อยารักษาโรค เออแล้วก็อะไรนะที่อยู่ใช่ไหมเออมีแค่ปัจจัยสี่เนี่ย เอออาหารยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มแล้วก็ที่อยู่เออสี่อย่างเนี่ยเราก็อยู่ได้พี่น้องอันนี้พูดถึงว่าพูดถ้าเรามองในมุม ของเอ่อ การดำรงชีพนะพี่น้องนะเออสำหรับคำพูดที่ว่า เอ่อเงินนี่คือมายา เอ่อข้าวอาหารข้าวปลาเนี่ยคือของแท้ของจริงอันนี้มันก็อาจจะถูกในมุมที่ สำหรับการดำเนินชีวิตที่เรียกว่ายังไงล่ะแบบว่าให้มันอยู่ได้อะเนาะเออแต่ถ้าเรามามองเออถ้าเรามามองในมุมที่ว่า อาหารหรือว่าสิ่งของต่างๆในปัจจุบันนี้นะ เออมันมันก็ต้องใช้เงินนะพี่น้องเออมันต้องใช้เงินเป็นตัวนำอีกเหมือนเดิมเออแม่นบ่เพราะว่ามัน <coughs> เขาเรียกว่ายังไงล่ะคือ ทุกอย่างในปัจจุบันนี้คือมันเป็นสองของซื้อของขายพี่น้องเออเราจะมาขอแลกกันเหมือนสมัยก่อนมันก็ไม่ได้อะเนาะเออแม่นบ่บางคนบอกว่าโอ้เงินนี่ไม่จำเป็นเออเงินนี่บ่จำเป็นดอกเออเราเอาของอะไรหยังมาแลกกันก็ได้ เออแต่ผมก็ว่ามัน มันก็ มันพูดยากอะเนาะถามว่าเงินมันมันจำเป็นทั้งหมดไหมมันมันก็ไม่จำเป็นทั้งหมดหรอกพี่น้องแต่มันก็เกือบจะทั้งหมดแม่นบ่ เมื่อคือจังไอ้เราอยากได้ที่ดินแบบเนี้ยเออเฮาอยากได้ที่ดินตรงเนี้ย เออแล้วเราจะเอาที่ดินของเรามาแลกยังไงล่ะแม่นบ่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องหาเงินมาเหมือนเดิมพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่มัน ผมคิดว่ามัน มันอยู่ที่มุมมองดีกว่า เออ ของมายานี่มันก็สำคัญเหมือนกันพี่น้อง เหมือนเงินเนี่ยมันก็สำคัญพี่น้อง ไม่ว่าแต่ยุคไหนสมัยไหนเอา เออ คือเราผมสิเน้น ผมสิย้ำ ผมสิบอกเสมอว่า คลิปผมนี่จะเน้นความเป็นจริงพี่น้องสิเน้นความเป็นจริง เออ จะไม่เน้นโลกสวย เออ ก็หลายคลิปหลายคอนเทนต์แต่ละคนก็อาจจะมองว่า เอ่อ คนเราปัจจุบันนี้เนี่ยวิ่งหาแต่เงินนะเนาะ เออ แต่แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าคือมันจำเป็นต้องใช้พี่น้อง เออ มันจำเป็นต้องใช้ เพราะว่าอย่าง เพราะว่ากะเบิ่งความเป็นจริงพี่น้องดูความเป็นจริงนะคือปัจจุบันนี้มันใช้แต่เงินพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่สำหรับผมนี่ผมบอกไว้เลยว่า ทั้งเงิน เออ แล้วก็ทั้งอาหารนี่ มีค่าเท่าๆกันพี่น้อง เออ ในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้นะ เออ เพราะว่าถ้าเราจะเน้นแต่อาหารอย่างเดียวนี่ โดยไม่ได้เน้นเงินเลย โดยไม่ได้เน้นหาเงินเลยเนี่ย มันมันก็ มันก็อาจจะอยู่ยากพี่น้อง เออ หลายคนก็อาจจะบอกว่า โอ้ เราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายขนาดนั้นหรอก เออ แค่พออยู่พอกินก็พอ มันต้องดูพี่น้องว่าคำว่าพออยู่พอกินของคนเราของแต่ละคนนะมันบ่คือกันพี่น้อง เออ ถ้าสมมุติว่าคุณโตคนเดียวแบบเนี้ย เออ คุณหากินมื้อ มื้อกินมื้อ เออ พออยู่พอกินของคุณ คุณก็อยู่ได้ไง เออ แต่สำหรับคนที่เขามีลูกน้อย เออ มีลูกที่กำลังเรียนอยู่แบบเนี้ย เออ มีค่าบ้าน เออ มีค่าเช่าที่ต้องต้องใช้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ย มันมันก็จะให้เรามาหากินแบบเมาะๆแมะๆ เออ จะให้เรามาแบบไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมาก มันก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะ เออ เพราะฉะนั้นนี่คำพูดที่บอกว่า เงิน เออ มันคือมายา เออ ข้าวน้ำซ้ำปลาเนี่ยมันคือของแท้นี่ก็มันมันก็ มันก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะเนาะ เออ เพราะว่าก็คือที่ผมบอกแหละพี่น้อง มันคือเราเราต้องดูคนที่พูดนะพี่น้องเราต้องเบิ่งคนที่เขาพูดน่ะ คือว่าเขาบอกว่า เอ้ย คนไทยสมัยนี้นี่ เราดิ้นรนมากเกินไป เออ เราเราไม่ยอมอยู่กับที่เลย เราเราทำแต่แค่พออยู่พอกินก็พอแล้ว เราต้องดูคนที่เขาบอกเรานะว่าเขาพออยู่พอกินหรือยัง เขารวยหรือยัง เออ ถ้าเขามีทุกอย่างแล้วน่ะ แล้วเขามาบอกเราน่ะ มันก็ไม่ใช่แม่นบ่ล่ะ เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางคนเนี่ย มันยังต้องดิ้นรนอยู่พี่น้อง แล้วเราจะไปบอกว่าให้เขาน่ะพอแล้ว เออ แต่ทั้งๆที่ข้าวเขาก็ต้องซื้อ ลูกเขาก็ต้องส่งเรียนแม่นบ่เออ เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเราจะไปพอ เราจะไปพอแบบ เออ พอแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว อยู่ซื่อๆแบบนี้มันก็ มันก็อาจจะไม่ใช่ เออ เอาเป็นว่าอยู่กับความเป็นจริงพี่น้อง อยู่กับความเป็นจริงแล้วกัน เออ อย่าไปโลกสวย เออ คือทุกอย่างบนโลกเนี้ยมันคือมายาคติทั้งนั้นแหละ เออ ไม่ว่าแต่เงิน ไม่ว่าแต่ทรัพย์สิน หรือไม่ว่าแต่เกษตร ไม่ว่าแต่อะไรก็แล้วแต่ที่เรากำหนดขึ้นมา มันคือมายาทั้งนั้นแหละ เออ คำพูดที่ เป็นจริงที่สุดก็คือคำสอนพี่น้องคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้คือจริงแท้แน่นอนเออพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเลยว่า คือพระพุทธเจ้าก็สอนอยู่นะว่าให้เน้นอยู่กับความเป็นจริงอะเนาะแม่นบ่เออคือพระพุทธเจ้านี่ เวลาเพิ่นสอนเวลาเพิ่นบอกอะเพิ่นสิให้อยู่กับความจริง แม่นบ่อะไรก็แท้แน่นอน แม่นบ่อย่างเช่นอะไรล่ะ เกิดแก่เจ็บตายแบบเนี้ยคือมันเป็นเรื่องธรรมดา เห็นบ่เนี่ยแค่คำพูดแค่สามสี่คำเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา มันคือของจริงพี่น้อง เออ แม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่เฮ็ดอิหยังก็ตามใช้ชีวิตอะไรก็ตามพี่น้อง เออบางคือเราจะฟังคนอื่นพูด เออ เราจะฟังคนอื่นชี้แนะนี่เฮาต้องเบิ่งดีๆพี่น้อง เออเฮาต้องเบิ่งดีๆ เออ มันมันไอ้วลีที่บอกว่า ไม่ต้องมาดิ้นรนอะไรมาก เออ เงินมันคือมายา เออ อาหารเนี่ยมันคือของแท้เนี่ยมันคือของจริงนี่ เราต้องดูบริบทพี่น้องดูดูบริบทว่า ถ้าเราไม่มีเงินแล้วเนี่ย เรามีอาหารก็จริง แต่การใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้นะพี่น้อง ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แบบเนี้ย พี่น้องคิดว่าถ้าพี่น้องไม่มีเงินเนี่ย ถ้าพี่น้องไม่หาเงินมาเนี่ย เพื่อที่จะใช้จ่ายเนี่ยเอ่อพี่น้องแล้วจะเอาเอาเฉพาะดำรงชีพได้เนี่ยมันมันจะอยู่ได้ไหมแม่นบ่คือเงินเนี่ยผมว่ามันกลายเป็นปัจจัยปัจจัยที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆแล้วนะแม่นบ่ในในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี่นะเออเพราะฉะนั้นก็ มันต้องควบคู่กันไปพี่น้องควบคู่กันไปเออเราจะปล่อยทิ้งอันนึงอันใดไม่ได้หรอกเออไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เออเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำมันคือธรรมชาติพี่น้องมันคือธรรมชาติเออธรรมชาติมันก็มีทั้งสีขาวสีดำสีเขียวสีส้ม คือมันมีคละเคล้าปะปนกันไปทั้งหมด คือเราจะไปยึดเอาแต่ว่าสีขาวสีขาวสีขาวอย่างเดียวมันไม่ได้พี่น้องเออมันมันมันเป็นเรื่องธรรมชาติเออเหมือนกันน่ะการใช้ชีวิตนี่มันก็ต้องมีทั้งสมหวังผิดหวังเออคนก็ต้องมีทั้งคนจนคนรวยคนดีคนชั่วมันมันต้องมีมีทุกอย่างพี่น้องแต่ทีนี้เราเราแค่กำหนดว่าเราจะควบคุมคนชั่วเนี่ยไม่ให้มันมีอำนาจเหนือคนดีได้อย่างไร แค่นั้นเองพี่น้อง แต่ถามว่ามันไม่ว่าจะยุคไหน ไม่ว่าจะสมัยไหน ไม่ว่าแต่ชาติไหนพี่น้อง ไม่ว่าแต่ชาตินี้หรือชาติหน้าเออคนชั่วคนดีคนเลวคนขี้เหร่คนหล่อคนดำคนเตี้ยคนสูงเนี่ยคือมันมีสะสมปะปนกันไปอยู่แล้วพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่เงินเป็นของมายาข้าวปลาคือของแท้นี่ก็มันแค่วลีแค่คำพูดเฉยๆพี่น้องเออแต่เวลาเอามานำใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมันก็มันก็ยังใช้เงินเหมือนเดิม มันก็ยังใช้อาหารเหมือนเดิมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปล่อยทิ้งอันใดอันหนึ่งไม่ได้หรอกพี่น้องเออการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ก็พี่น้องก็เห็นเห็นอยู่แล้วเนาะเออคนเราต้องปากกัดตีนถีบต้องดิ้นรนหาเงินกันทุกคนอ่ะ พี่น้องไปถามดูได้เลยใครไม่ต้องการเงินบ้างเออในในทุกวันเนี้ยเอาเออใครมีใครบ้างไม่ต้องการเงิน มีใครบ้างที่เอาเงินไปให้แล้วนี่ ไม่ยอมเอาเนี่ยเออ ถ้าใครไม่เอาเอามาให้ผมพี่น้องเงินน่ะเออคือผมรับเต็มที่พี่น้องเออแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ อย่าไปโลกสวยพี่น้องเออ เราดูความเป็นจริงเป็นหลักพี่น้องดูความเป็นจริงเป็นหลักเออเราต้องทำมาหากินหาเช้ากินค่ำนะเออคนที่เขารวยแล้วเนี่ยคนที่เขาบอกว่าโอ้เราอย่าไปดิ้นรนอะไรมากเลยเอออยู่เมาะๆแมะๆไปเนี่ย มันก็ มันต้องดูแต่ละคนนะเนาะ <coughs> เพราะว่าแต่ละคนก็ภาระหน้าที่กับบ่คือกัน เออก็สู้กันไปพี่น้องสำหรับเกษตรกรเฮา เออคือเกษตรกรเรานี่ผมผมมองดูแล้วเนี่ยคือเป็นคนที่ เป็นคนที่เชื่อคนง่ายพี่น้องเกษตรกรนะ เพราะว่าอย่างเพราะว่า เวลานักวิชาการเขามาพูดเขามาบอกเขามาชี้แนะเขามาอะไรนี่ส่วนมากจะเชื่อพี่น้องเออส่วนมากจะเชื่อเออส่วนน้อยที่จะไม่เชื่อนะเออพอเชื่อแล้วก็มันก็จะตกอยู่ในวังวนพี่น้องวังวนแห่งเขาเรียกว่าอะไรวังวนแห่ง หวานแล้วกันเออเพราะว่าอย่างเพราะว่าเบิ่งเอาวะเกษตรกรทุกวันเนี่ย มีใครรวยบ้างมีแต่เป็นหนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะเชื่อนี่แหละพี่น้องเพราะเชื่อนักวิชาการนี่แหละเออนักวิชาการเขาชี้ตัวนั้นตัวนี้ดีก็ทำตามเขาก็แห่ตามเขาอะไรประมาณนั้นนะพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ เกษตรยุคใหม่ชาวนายุคใหม่เกษตรกรเนี่ยเฮาเฮาต้องเปลี่ยนแปลงแนวคิดแล้วพี่น้องเออเราต้องเปลี่ยนแปลงแนวคิดแล้วเออคือฟังได้พี่น้องเออ แต่ต้องพยายามคิดตามพี่น้องไม่ใช่ฟังแล้วคล้อยตามเขาเออฟังแล้วต้องคิดตามพี่น้องคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าไอ้ที่เขาพูดมาไอ้ที่เขา พูดกรอกหูเราตลอดเนี่ยสั่งสมมาตลอดเนี่ยมันใช่อย่างที่เขาว่าไหมเออทำเกษตรแล้วมันรวยจริงไหมอย่างเงี้ยเออทำเกษตรแล้วมันดีจริงไหมอย่างเงี้ยเราต้องคิดตามพี่น้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้พี่น้องมันต้องควบคู่กันไปเออไม่ว่าแต่เกษตรไม่ว่าแต่โรงงานเออไม่ว่าแต่ค้าขายอิหยังก็แล้วแต่ในการดำรงชีวิตนี่คือมันต้องควบคู่กันไปพี่น้องเออมันมันจะเราจะปล่อยทิ้ง อันหนึ่งอันใดไม่ได้หรอกพี่น้องเออเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปคิดพิจารณาดูพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมายพามาชมบรรยากาศพี่น้องเออสำหรับใครที่คิดอยากจะมาอยู่บ้าน ต้องวางแผนดีๆพี่น้องเออบ้านนอกก็ใส่เงินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเออโอเคครับผม